ก็มากินปลานะคะ เบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้อง มีสวิง มีแห มีสะดุ้งเนาะค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยค่ะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ หน้าแล้งก็เอาปลาเหอะอยู่ห้วยเนาะค่ะ มีคนหลายแล้วนะคะ จะมาถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็จะเป็นสะดุ้ง นี่ค่ะ หว่านปลาเลยค่ะ หว่านปลา ยกสะดุ้ง ซ่อน ปลาเริ่มบ่ค่อยถืกแล้วค่ะ ว่ายกโดนละ เอาบรรยากาศมาฝากซื่อๆ จ้า นี่ค่ะ ได้สุคนค่ะ ได้ปลาดุก ปลาค่อ ปลาขาว ปลาซิวอ้าวเนาะค่ะพี่น้อง มันก็จะงมแบบนี้นะคะ บรรยากาศบ้านเฮา อยู่ง่ายกินง่าย ใช้ชีวิตพอเพียงเนาะค่ะ หลังจากนานาเสร็จก็จะมา ฤดูแล้งเฮาก็จะมาหาซ่อนหาหว่านแหแบบนี้ค่ะ เป็นเถียงนาบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงแห สะดุ้งเนาะค่ะ สะดุ้ง นี่ก็สวิงเนาะค่ะ บางคนก็ซ่อน บางคนก็ยกสะดุ้งเนาะค่ะ วิถีชีวิตการเอาปลา นี่ก็ดางกัดไว้ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ความสุขเล็กๆ น้อยๆ นี่ก็ยกสะดุ้งค่ะ ปลาเต้นออก ผู้แหก็มี สะดุ้งก็มี สวิงก็มีเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลาก มันเพื่อสิลากเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง วิธีเอาปลานะคะ ของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ ผู้ขึ้นก็ขึ้น ผู้ลงก็ลง ผู้เบิ่งก็เบิ่งอยู่เถียงนานี่ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ลากเข้าฝั่ง มีวิธีการที่แตกต่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ผู้สมก็หลาย ผู้เอาปลาก็หลายค่ะ ปลาหนองนี้หลายหลายจ้ะ มักมุมนี่ค่ะ มีซุอย่าง มีสวิง มีแห มีสะดุ้งจ้า นี่ค่ะ ก็คลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ